กระทรวงมหาดไทยถกขับเคลื่อนแก้หนี้แบ่งเป็นสี่กลุ่มให้ทุกหน่วยงานเชื่อมโยงข้อมูลร่วมกัน ปลัดมหาดไทยนำประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบแบ่งกลุ่มผู้ลงทะเบียนเป็นสี่กลุ่มพร้อมมีมติให้บูรณาการการทำงานของแต่ละหน่วยงานร่วมกันเพื่อนำพาประชาชนออกจากการเป็นทาสยุคใหม่ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กระทรวงมหาดไทย นายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเป็นความตั้งใจอันแน่วแน่ของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีที่เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน จากการเป็นหนี้สินนอกระบบ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นทาสยุคใหม่ โดยในวันนี้คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบได้รับทราบถึงมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งระบบได้มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบของธนาคารออมสินและธกสสนับสนุนสินเชื่อวงเงินรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท แห่งละ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท วงเงินสินเชื่อต่อรายไม่เกินรายละ สองหมื่น บาท พร้อมด้วยบริษัทมีที่มีเงินจำกัดที่เกิดจากการร่วมทุนของธนาคารออมสินเพื่อให้บริการขายฝากหรือให้สินเชื่อจดจำนองที่ดินอย่างเป็นธรรม นอกจากนี้ที่ประชุมได้กำหนดแนวทางการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบโดยกำหนดกลุ่มบุคคลผู้ลงทะเบียนเพื่อแก้ไขปัญหาตามลำดับโดยแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มผู้ลงทะเบียนและมีความประสงค์จะไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทซึ่งกลุ่มนี้จะปรากฏข้อมูลเจ้าหนี้และลูกหนี้ครบถ้วนที่ประชุมจึงได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทให้ครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง กลุ่มผู้ลงทะเบียนและมีความประสงค์จะไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทแต่ไม่มีข้อมูลเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ประมาณ สามหมื่น ราย ซึ่งที่ประชุมได้มอบหมาย ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยตรวจสอบกลุ่มดังกล่าวจากข้อมูลของสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครองเพราะบางกรณีลูกหนี้ไม่สามารถทราบชื่อจริงนามสกุลจริงของบุคคลที่ได้กู้ยืมหนี้สินมา สาม กลุ่มผู้ลงทะเบียนและมีความประสงค์จะไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทซึ่งมีรายละเอียดการลงทะเบียนแต่มีข้อมูลของลูกหนี้และเจ้าหนี้ไม่ครบถ้วน ซึ่งในส่วนนี้ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบ ให้กรมการปกครองได้สั่งการให้นายอำเภอเร่งสำรวจข้อมูลเพิ่มเติมให้ครบถ้วนภายใน สิบห้า วัน และ สี่ กลุ่มผู้ลงทะเบียนไม่มีความประสงค์ไกล่เกลี่ยแต่มีความประสงค์จะให้ภาครัฐจัดหาแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำและอาชีพเสริมซึ่งที่ประชุมได้มีมติให้บุคคลในกลุ่มนี้ได้ลงทะเบียนเพื่อการไกล่เกลี่ยก่อนแล้วภาครัฐจะจัดหาแหล่งเงินทุนเพื่อให้ความช่วยเหลือ ปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวเพิ่มเติมว่าที่ประชุมคณะอนุกรรมการในวันนี้ ยังได้มีมติให้มีการบูรณาการความต้องการของแต่ละหน่วยงานในการแลกเปลี่ยนเชื่อมโยงและส่งต่อข้อมูลในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบจากฐานข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยไปยังสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานเศรษฐกิจการคลังรวมถึงเชื่อมโยงไปยังสถาบันการเงินและกระทรวงแรงงานพร้อมพิจารณาเสนอแต่งตั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อคณะกรรมการกำกับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเพื่อแต่งตั้งเป็นคณะอนุกรรมการเพิ่มเติมได้แก่ปลัดกรุงเทพมหานคร ผู้แทนสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดผู้แทนธนาคารออมสินและผู้แทนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ในเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบขณะนี้เป็นการแก้ไขในชั้นต้นหรือเรียกว่ามิตยาฝรั่งซึ่งกระทรวงมหาดไทยมิได้มองแค่ในส่วนของการแก้ไขหนี้เพียงอย่างเดียวแต่เรายังมองถึงการแก้ไขปัญหาในระยะยาวคือมิตยาไทยด้วยการทำให้ประชาชนมีรายได้มากขึ้นส่งเสริมความเข้มแข็งอ่อนในการดำรงชีพการหารายได้ลดรายจ่ายสร้างความมั่นคงทางอาหารอาทิการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบและการน้อมนำพระราชดำริเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีบ้านนี้มีรัก ตักปลูกผักกินเองด้วยการปลูกพืชสวนขสวนครวนพืชสมุนไพรไว้บริเวณรอบบ้านเพื่อเป็นอาหารประจำครัวเรือนรวมไปถึงการช่วยกันสวมใส่ผ้าไทยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้ช่างทอผ้าและครอบครัวได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีรายได้จากหลายทางมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้พี่น้องประชาชนที่เคยเป็นหนี้สินนอกระบบกลับไปเป็นทาสยุคใหม่หรือเข้าไปสู่วงเวียนแห่งความทุกข์ยากอีกตลอดไปอย่างยั่งยืนนายสุทธิพงศ์กล่าวในช่วงท้าย